คุณกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต4นราธิวาสพรรคประชาชาติ มีประเด็นหารือกับท่านประธาน2เรื่องเพื่อให้มีหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เรื่องแรกก็คือปัญหาการระบาดของโรคใบร่วงชนิดใหม่ในต้นยางพาราซึ่งกำลังระบาดอย่างหนักใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานครับนับตั้งแต่ปลายปี 62 63 ทั้งปีจนกระทั่งถึงวันนี้โรคที่ผมพูดถึงก็คือโรคใบร่วงในยางพารานี้นะครับ ยังไม่สามารถหยุดยั้งปัญหาดังกล่าวจึงสร้างความปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวสวนยางเป็นอย่างมากรัฐบาลเองก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ราคายางดีขึ้นแถมตอนนี้พี่น้องยังประสบปัญหาโรคดังกล่าวอีก ดังนั้นผมอยากให้ท่านประธานมีหนังสือถึงการยางแห่งประเทศไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้ดำเนินการในระยะสั้นก็คือหาวิธีการยับยั้งโรคให้เร็วที่สุดส่วนระยะยาวอยากให้จัดหางบประมาณ ให้กับเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อบำรุงฟื้นฟูสวนยางของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับ เรื่องที่สองก็คือว่าผมได้รับการร้องเรียนจากเจกูตาริกาหรือครูผู้สอนในศูนย์ศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือโรงเรียนตาริกา ท่านประธานครับอยากให้ท่านมีหนังสือถึงสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนให้ปฏิบัติตามระเบียบข้อ 8 ว่าด้วยเรื่องประกาศของคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการจัดสรรเงินอุดหนุนเพื่อเป็นค่าตอบแทนให้กับครูผู้สอนตาริกาสืบเนื่องจากว่าผมได้รับการร้องเรียนจากครูผู้สอน ไม่ได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนตามระเบียบข้อ 8 เนื่องจากว่าตามระเบียบข้อ 8 ของประกาศนี้ได้กำหนดให้มีการจัดสรรเงินอุดหนุนเป็นรายเดือนแต่สำนักงานการศึกษาเอกชนบางจังหวัดโดยเฉพาะในนราธิวาส ไม่ทำการจัดสรรเงินเป็นรายเดือนบางครั้งบางอำเภอตกเบิก3เดือนครั้ง2เดือนครั้งสร้างความเดือดร้อนให้กับครูผู้สอนดังนั้นอยากให้ท่านประธานมีหนังสือถึงสำนักงานการศึกษาเอกชนให้ตรวจสอบโดยเฉพาะในนราธิวาสว่าเกิดอะไรขึ้นในสำนักงานการศึกษาเอกชนให้ดำเนินการปฏิบัติตามระเบียบข้อ 8 ของประกาศสำนักงานการส่งเสริมการศึกษาเอกชนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปคุณเกียรติ